Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag.
ชุดสีกูมั้ง
แต่พี่สวยกว่าพี่เป็นเล็กแล้ว
หม้อน้ำ TZR
เท่ากัน
ครับ มาถึงแล้ว
เท่ากันแต่ว่าอันนี้มันอย่างเงี้ยของพี่มันตรงไง
อ๋อมันขึ้นมีรูปะ
ดูทรงแล้วเป็นหนาๆหน่อย
ดีอยู่
ดีดีดี
แกมาดู ว่าจะทอง
เอาของพี่อ่ะ
ทำไม
ประกอบซ้ายครับ เจ้าของรถจัดให้
จะเอาไปเฮ็ดอย่างเดียวโอ้ใส่
จะใส่เลยสดๆ
มีเงินแล้วดิ
บ้านต่อ
ออกมา
ออกมาวะ
ใส่หม้อน้ำอย่าลืมนะครับ ลูกยางหิ้วหม้อน้ำ
ตอน
เจ้าของใช้ของเดิมเลย ยุ่ยๆ
พี่ดู
ไปหาขึ้นมาเจอของเรา
<laughs> เปื่อยแล้ว
หน้าบ้านว่า6 โมงเช้า
เพทู
ดู
มีเพทูมือสองวะ อะไร
แล้ว บ่กล้ากวนกินอ่ะ
สภาพล่าสุดครับ TZR
อีพี่เลยเหรอท่านโอ้หลาย
EP3 ครับสุดท้ายแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอน การแต่งในตอนต่อไปนะ
ท่อดำ ตามบอล
โอ้ว่าน้ำอยู่ต่ออยู่อ้วน
ของมันต้องของอะไรปะ
โชว์ฝาหม้อน้ำกันหน่อยฮะ
เมื่อกี้มันธนาคารไหนมัน
มันก็ถอกันนี่วะ
ทำไปเถียงกันไปครับวัยรุ่น
ก็รัวเดียวกัน
เอาเรามาดูกันเต็มๆครับอีกฝั่งหนึ่ง สภาพเดิมๆยังไม่ทำสีนะครับ เปลี่ยนแค่ล้อเซ็ตช่วงหน้าใหม่ เราใส่หม้อน้ำเสร็จแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ เป็นน้ำของ ระบบ คูลเลนต์ของโตโยต้านะครับเอ้ย อะไรครับ
นั่น
ลืมใส่น็อตครับน็อตถ่ายน้ำครับ ลืมปิดไว้ครับ
น้ำมันเพียงกับเรา
เสดิร์ดเลยครับเมื่อกี้ เอาปิดไว้ก่อนครับ
ปิด
เติมต่อครับ ใส่น็อตแล้วก็เติมเข้าไป ขวดเล็กๆ พอหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ มาลุ้นกัน น้ำรั่วครับ ลื
ตัวไหนขันไปเลย
มรัดเข็มขัดครับ
ตัวนี้ขันแล้วมันก็อยู่วะ
ลืมรัดเข็มขัดครับ ลืมรัดเข็มขัดนะน้ำไหลครับ
ไหลออกข้างล่าง ว่าอยู่มันมีห้าง
เจ้าของอะไร <laughs> มาเบื่อครับ ไม่เป็นไรครับทำต่อฮะ
มันเปลี่ยนได้อยู่แต่ว่าเสียเวลา
เจ้าของรถจะไปแล้วครับมาฟังเสียงกันพร้อมกัน FC จะไปแล้วครับ นี่ดูทรงก่อนดูทรงก่อน นั่น ฟังเสียงกันนะครับ
เปลี่ยนขึ้นเลยเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยน
เบาๆยาวๆฮะ จูนดีฮะ เอา ดูทรงกันครับไปแล้วครับนี่ สวัสดีครับ